ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟกัสกับเกม Minecraft กันเอง วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กับ เราจะไปบุกดันเจี้ยนกันนะครับ ซึ่งก่อนแรกถ้าเราเกิดมาเราก็จะอยู่ในห้องนี้เลยนะ แต่สิ่งที่ผมชอบมันก็แต่สิ่งที่ผมแบบ รู้สึกไม่สบายนั่นก็คือดูสิ ตัวอักษรมัน โอ้ ตึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็คือ ถ้าผมลองปึ๊บ นี่ก็แบบ โอ้ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ อ๋อแล้วผมพูดผิด แป๊บ อยู่ไหนนะ นี่ฮะ ผมจะลอง เล่นแบบนี้ดูกันนะว่า มันจะได้หน้าจอไม่เหลือโอเค เราก็เริ่มมาเลยปึ๊บ โอ้โห สว่าง โอ้ไม่นะสว่าง นั่นคือปุ่มสตาร์ทตอนนี้เรายังไม่เริ่ม เรามา loot ของกันก่อน คราวนี้มีอะไรให้เรา loot เอ้ยมันไม่มีอะไรให้เรา loot ไม่ได้นะ มันจะเริ่มเกมยังไงเนี่ย นี่ ธนู อุ้ยโทเทม เผื่อมันแตกแล้วกันเนาะ ตึ๊บโทเทม เฮ้ยธนูเยอะมาก จัดของ ใส่เลยปึ๊บปึ๊บ โอเคครับเรายังไม่ไปครับ อันนี้ก็คือ โอ้ยเรากัน ตรงนี้ก็คือช็อป นี่ นั่นก็คือปุ่มกลับไปครับ ที่ช็อปมีอะไรขายบ้าง ยังไม่สนใจ อันนี้ดีกว่า นี่เงินเราอยู่ ที่นี่แหละ เราจะกลับไปยังไง ไม่รู้สิ แบบนี้เหรอ อ้าว โอ้ ไม่นะ กดสตาร์ท รอครับ เผลอสตาร์ทโดยไม่ได้ตั้งใจ รูด ตรงนี้มีอะไรให้รูดก่อนครับ Come on man เฮ้ย ไม่ต้องไปกลัวมันครับ มันก็แค่ เจ้านั้นคือตัวถุงไม้ มันก็แค่สิ่งมีชีวิตเปลี่ยน skin เฉยๆ โอ้ย โอ้ย ยิงอะไรนักหนาฮะ และเราก็ต้องอย่าลืมรูทของด้วยครับ นี่กล่องพวกนี้ก็รูทไปได้เลย หึ โหซอมบี้เต็มประตู ฆ่าไป กระโดดตีเอาครับ นี่แน่ ป้ายนี้มีไว้เพื่ออะไรเนี่ย อุ๊ย ตกใจ เราไม่น่าพลาดอะไรไป ทำไมเราติดพอยซัมอ่ะ อ๋อ มันโหด อาหารนี่ นี่อาหาร ตัวอะไรอีก อ๋อ หลบอยู่หลังดอกไม้เพื่ออะไรเนี่ย ดูท่าเดินมันสิ ให้เราช่วยดูคนนี้เหรอ ก็ได้ ได้อาวุธใหม่ใช่ป่ะ ขวาได้ขวาเหล็ก โอ้ คอสโบ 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 ซอมบี้ ซอมบี้มาสนใจ โอ้ย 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 จะตาย โอ้ย จะตาย มีคิกชาร์จ โอ้ ซอมบี้ โอ้ย โดนอะไรเนี่ย ห้ามลงน้ำเหรอ อ๋อ เนียนนอ มันก็เนียนจริงๆเหรอ สำหรับคนตาถั่วผมมองไม่เห็นเลย รู้สึกเลยเขาไก่บอส ช่วยก็ได้ โอ้ย โอ้ย หนีแป๊บ หนึ่ง โอ้ย รอรีเจนแป๊บหนึ่งครับ เข้าไปเลย แค่นี้เหรอ เอ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ skeleton โอเคเดี๋ยวรู้ของแถวนี้ก่อนครับ อันไหนฝากได้ก็ฝากไปก่อน monster ที่นี่ อู้ ของดี ปาไป เอาไปก่อนแล้วกันแอปเปิล เดี๋ยวถุยของทิ้งก่อนแป๊บนึงครับ ขอจัดระเบียบของแป๊บหนึ่งครับ โอเคปะ เราคง เท่านี้แหละเนาะ โอเคปะ เปิดปะ ข้างหน้ามีอะไร ผมเห็นตัวอยู่บนป้อม อุ๊ย หมวกหรืออะไรเหรอ ไม่ดรอปหมวกแฮะ ทำไมมันให้เยมมาล่อเยอะจ้ะเยอะขนาดนี้นะ มันต้องใช้เนี่ยเอาน้ำยารีเจน มันมีของอะไรหลบๆซ่อนๆอยู่แถวนี้ไหมแมปนี้ น่าจะหมดแล้วมั้งโอเคไป อุ๊ย โดนตรงไหน โน่ ตายเลย โอ้ โดนอะไรตีเนี่ย ฮะ เอ๊ะ อี สวยมากเฉด เดอ อ๋อ มึนตั้งนานคิดว่าอะไรตี โอ้ตัวนี้ตีตั้งนาน shader นี่มันน่าใช่ shader มั้งแสงเงาแสงเงาสวยมาก ตะเกียงทำไม จบยัง เราต้องขึ้นไปตรงนั้นใช่ไหม โอ้เต็มไปหมดเลย เอาแล้วไงต่อ อ่ะ แล้วไงต่ออ่ะ เอ้า เราควรไปยังไงต่อวะ แต่รู้สึกเหมือนตัวบอสมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ จากที่เราใช้เวลาหามาชาติเสร็จๆเราก็รู้ว่ามันมีปุ่มอยู่ตรงนี้อุ้ย คนตาถั่ว ข้างหลังมันต้องมีอะไรแน่ ผมขอแบบเตรียมปะทะเลยแล้วกัน น้ำยาสเต็งหายไปไหนอ่ะ แป๊บเดียวครับ ผมรวมธนูแป๊บ ปั๊บ โอ้นี้ power มาใช้หน่อยละ ผมว่าข้างหน้าต้องมีบอสแน่ๆ ไหม มันสปอนลูกน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝีมือแม่ระดับ โหดไปบอสยังโหด เมื่อกี้มันยิงโดนอะไร ผมใส่อันนี้ มันยิงผมสองทีแตกบอสยังโหด เราคงไปสู้มัน อ้าว อ้าว วัด ตายได้ไงอ่ะ ผมอยู่ไกลขนาดนั้นมันยังไม่ได้ยิงอะไรมาเลยนะ การต่อสู้เขาไม่มีคำว่าแฟร์ๆเพื่อนมีแต่คำว่าแพ้ชนะ ผมกับมันอะต้องมีใครสักคนก็ต้องตายชาติเศษๆอะกว่าจะฆ่ามันได้ต้องระยะห่าง ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยิงธนูด้วย อ๋อระยะนี้พอปะ เฮ้ย damage บอสเดอะ มันตีนัดเดียวแตก มันกินพลังเกาะไหมเนี่ย มันมีแบบอะไรดีๆบ้างไหม อย่าให้มันเห็นตัว ยิงจากตรงนี้ได้ วิธีครับอย่าให้มันเห็นตัวเราก็พอครับ โจมตียังได้อย่าให้มันเห็นตัวเรา เราได้เปรียบแล้ว โอ้ไม่เอาลูกน้องกัน นี่ครับอย่าให้มันเห็นตัวเราก็พอโอเค ว่าแต่มีโล่ทำไมผมก็ไม่ใช้ ทำไมเหมือนเลือดมันไม่ขยับเลยอ่ะ จึ๊บตั้งโล่ ต้องสู้ยังไงเนี่ยโอ้ยไม่ต้องสู้มันยังไงเนี่ย เป็นบอสที่โหดมากๆเป็น หรือผมไม่ค่อยรู้วิธีสู้ เฮ้ยป้องกันได้ โอ้ยมันจะยิง ต้องหาวิธีเกรียนบอสก่อน มันจะ ทุบเราก็แอบ ตุ๊บ บัดดีเพื่อนนี่แน่ แบบนี้วิธีเกณฑ์บอส โดน crossbow ไปดิจะเอา power ดีกว่า power มันแรงกว่า บอสตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยขี้เกียจอ่าน เมื่อกี้โดน เลือดมันกระแอะไปแค่นิดเดียวตลอดเวลาเลยอะ เลือดแทบไม่ลดเลย เลือดมันเท่าไหร่เนี่ยบอสตัวนี้ <laughs> ผมยิงโดน เหลือไม่กี่ดอกอะตอนเนี้ย หลบ ยิง การต่อสู้ไม่มีคำว่าแพ้เพื่อนมีแต่คำว่าแพ้ชนะจำไว้ นี่อุ้ยโดนลูกน้องเบียด โอกาสนี้แหละมันโดนลูกน้องเบียด ยิงมันจันๆได้หน้าเลย ให้เสกลูกน้องจนเป็นอันตรายต่อตัวเอง อู้ยเสกลูกน้องจะเป็นอันตรายต่อตัวเองเหรอ เสกแล้ว เข้าไปชิดได้เลย เกือบชนะแล้ว อีก เสกมาอีกแล้ว ผมไม่นะ เฮ้ยเป็นลูกน้องอยากขวางทาง โอ้โหยิงเยอะ ไงดี อ๋อออกไปออกไปถอยถอย ยากจริงยากจริง ยิงอีก ยิง มันจะตายแล้ว ก็คือเนี่ยครับสำหรับบอสตัวนี้ผมคิดว่า รอให้มันเสกลูกน้องเยอะๆแล้วถ้ามันอยู่ในที่แคบคือเราชนะมันได้ตอนนี้แบบ ลูกน้องเยอะจนมันแพ้เองอะดูดิ มีลูกน้องเยอะทำไมเราไม่ได้หรอกเพื่อน ปล่อยให้เรายีหน้าได้สบายเลยนะเนี่ย แบบ ตอนนี้หน้าผมมันว่างอยากโดนนะครับ ตอนนี้หน้าผมมันว่างมากๆ นี่ก็กำจัดลูกน้องครับ ในที่สุดเราก็ชนะมาได้สักทีครับกับเจ้าตัวนี้ นั่นก็คือสต็อก นั่นก็คือ shop ไม่ใช่สต็อก ดูของที่เราได้สิ เราเอาอะไรไปดี ไก่อยู่ไหนถามก่อน แบบนี้ผมรู้สึกเห็นไก่ นี่ฆ่าทิ้ง ฆ่าไก่เก็บเงินนะครับ เอาวันนี้ทิ้ง อ๋อ นี่คงไม่ต้องใช้เรื่องมั้งนี่ อ๋อ นี่ด้วย เราขอเอาเป็น นี่ ดูดาบสิ นี่แหละ เจ้ายังมาล่อไปทำอะไรเยอะขนาดนี้ จะขุดไปหมดเลยไหม ตอนนี้ชุดเกราะก็แทบจะพังเหมือนกัน ไปช็อปหน่อย เรามีกระดูกอะ จะขายให้นายยังไง ขายยัง ยัง อ้าย เรามีกระดูกเยอะนะ 35 บาท อันนี้กระดูกขายได้25 ถุยถุยถุย มันจะซื้อขายกันยังไง ฮัลโหล กลับเถอะ แล้วเราก็กลับมาที่จุดสตาร์ทนั่นเลย จุดนี้ยังไม่ได้ไป จุดนี้คือให้เราเลือกของได้ใช่ไหม ไม่รู้สิ แต่ไม่เก็บก็ได้นะ โอ้ยอยากเก็บมากเลย ไม่เอาไปหาในเกมดีกว่าสนุกดี เคจะออกยังไง ไปหาในเกมดีกว่ายังไม่เอาจากตรงนี้สนุก ในเกมเราจะออกทางนู้นแล้วเราก็เดินไปสักไกล อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนกับที่จัดโชว์มั้ง ในสตาร์ เนี่ย เพื่ออะไรถามก่อน อ๋อ ออกเถอะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอกันเพียงนี้นะครับสำหรับ การบุกดันเจี้ยนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย